ไม่เป็นไร
แลกกันชั่วคราว
เราพวกแม่บ้านด้วย
ขอถอยหลังหน่อยนะคะ
เสร็จเป็นแฟนคลับสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องครับ
เรียกอยู่แล้ว
พร้อมนะคะตรงนี้นะคะโอเคโอเคหนึ่งสองนี่ค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้ สามสิบรูป
เดี๋ยวพี่อ้อขอยืนข้าง
ดูกำลังเป็นคนเฉลย
แยกไม่ออกหรอกไหนพอไป
ขอหลบหลบขาเลย ขาลายพ้อย
เอาบัง
ไม่ใช่ไม่งาน
แล้วนี่
น้องพลอยระวัง
คิดถึงเมียก็บอก
เวลาอยู่ตรงนั้น
ใกล้
พี่อ้อสูงบัง
หนึ่งสองตรงนี้นะคะพร้อมค่ะ
ปรับปรับปรับมาดูดู
กล้องนี้ด้วยนะคะมองกล้องนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง
ตอนนี้ด้วยครับตอนนี้นะครับ ได้ไหม ผมครับหนึ่งสองสามนี่นะครับ ขอสนุกสนานด้วยนะครับเพลงนิดนึง
เงียบเชีย เงียบกริบ
ตอนนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับ
อ่ะเฮเฮกล้องนี้นะคะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามเฮ
เช้าเช้าสนุกสนานดี
นะคะ
มาค่ะนักแสดงที่ขึ้นรถเลยค่ะ
เดี๋ยวไปรอที่โรงอาหารหนึ่งนะคะพวกนักข่าวนะคะขอที่โรงอาหารหนึ่งเลยค่ะ
ไม่สบายหรอใครไหม
น้องพลอยน้องพลอย